เรื่องราวที่น่าสะพรึงจากทุกสารทิศทั่วโลกที่มีความแปลกจนเราจินตนาการไม่ออกไปบอกหรือว่าเล่าให้ใครฟังก็คงยากนะครับที่จะเชื่อจนมีหลักฐานนี่แหละกล้องถ่ายติดเอาไว้ได้พอเห็นคลิปว้ายตกใจเกิดขึ้นจริงเหรอเนี่ยซึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาไปชมเหตุการณ์ถ้าหากไม่มีกล้องบันทึกเอาไว้ได้เล่าให้ตายก็คงไม่มีใครเชื่อเอาละครับถ้าหากพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่า Let's go แต่โอ้โหฝากกดไลค์จิ้มซับเป็นกำลังใจกันด้วยเด้อ ชายหาดที่นี่ไม่เหมือนที่ใดในโลกเหมาะแก่การไปเยี่ยมชมยามค่ำคืนยิ่งดึกๆดื่นๆนะแสงสีฟ้ายิ่งเข้มโดยเจ้าแสงสีฟ้าดังกล่าวจะมีเฉพาะช่วงฤดูร้อนและต้นฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้นหลายคนดูแล้วอยากรู้จริงๆที่ไหนกันที่หาดปินตันประเทศจีนนะครับไปกันได้เลยคุณจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆถูกใจแน่นอนรับรอง confirm โดยเบื้องหลังแสงสีฟ้าจะเป็นจุลินทรีย์ที่จะอาศัยอยู่ในน้ำทะเลตอบสนองต่อสิ่งเร้าจะปล่อยแสงออกมาวูบวาบนึกว่าในหนังอวตาร ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา อียิปต์ได้ออกกฎหมายมาว่าห้ามปีนขึ้นไปชมพีระมิดแห่งกีซ่าใครทำต้องถูกปรับเป็นเงินจำนวนมากห้ามเข้าประเทศอีกต่อไปเลยอะแต่ว่าแน่นอนนะครับกฎหมายเหล่านี้ถูกใช้ได้กับเพียงมนุษย์เท่านั้นกับสุนัขก็ใช้ไม่ได้ปีนขึ้นไปทำไมวะน่าสูงขนาดนั้นขึ้นไปหาของกินก็ไม่น่าใช่ นี่คือวัชพืชที่เติบโตในทะเลทรายไม่อันตรายเท่าไหร่แต่มีเจ็บๆคันๆถ้าเกิดว่าเราเอาผิวหนังไปโดนแบบจังๆอ่ะทุกปีจะมีวัชพืชปลิวมาจำนวนมากมากองอยู่หน้าบ้านรอบบ้านเต็มไปหมดแถมพืชชนิดนี้มันเติบโตได้อย่างไวถือเป็นสิ่งที่น่ารำคาญแล้วก็รบกวนการใช้ชีวิตของประชาชนในแคลิฟอร์เนียต้องหาผ้ามาดันเอาออกไปอ่ะถ้าเป็นเมืองไทยน่าจุดไฟเผาไปแล้ว ท้องฟ้าสีแดงแสงพระอาทิตย์ไม่มีนี่มันอย่างกับวันสิ้นโลกเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อนในซานฟรานซิสโกนี่เกิดจากไฟไหม้ป่านะทุกคนเป็นทั้งควันไฟและเปลวไฟลอยขึ้นบนท้องฟ้าป่าที่ไหม้กินพื้นที่กว่าสองล้านเอเคอร์ชาวบ้านต้องอาศัยอยู่ในสภาพนี้โดยที่ไม่มีแสงพระอาทิตย์เลยยิ่งตรงไหนใกล้ป่าแสงยิ่งเข้มนี่มันอย่างกับวันสิ้นโลกชัดๆ ผู้คนในบาลามัสกำลังพักผ่อนแต่กลับเห็นสิ่งประหลาดบนท้องฟ้าที่มีแสงคล้ายกับเป็นตัวส่งจรวดมันวิ่งพรวดผ่านหน้าเข้าไปอย่างไวอ่ะก่อนที่แสงดังกล่าวนะครับจะแตกกระจายตัวแยกตัวเองออกไปเป็นหลายชิ้นแน่นอนได้ยินเสียงอยู่เด้อพรึบๆเลยอ่ะเป็นแสงไฟดวงบักใหญ่พอคลิปลงสู่โซเชียลไปคนส่วนใหญ่ก็ต่างบอกว่าเป็นจรวดของ SpaceX แล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่ามันคืออะไร อย่างกับภูเขาไฟปะทุเลยเสยเป็นเปลวไฟขึ้นมาไอ้ยาดูร้อนแรงน่าจะเป็นแก๊สธรรมชาตินะครับที่ผุดขึ้นมาจากชั้นใต้ดินเป็นเปลวไฟกระจายขึ้นฟ้าแบบไม่ยอมหยุดฉุดชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆนะครับต้องพากันขนย้ายข้าวของหนีชั่วคราวจะให้สาวอยู่ต่อก็ไม่ได้เดี๋ยวนอนไม่หลับและแน่นอนที่ก๊าซที่ปะทุขึ้นมาไอ้ยามันเกิดขึ้นหลายที่เลยตีแถวแถวบริเวณนี้ผุดขึ้นอย่างเยอะบ้านใครที่อยู่ใกล้ผมก็เสียใจด้วยเด้อ ในเมืองหนาวบางทีน้ำกลายเป็นน้ำแข็งนะครับมันก็ส่งผลปัญหาต่อสัตว์ในการดำรงชีวิตให้รอดในแต่ละวันแต่ว่าแน่นอนไม่ใช่ปัญหากับเจ้าเต่าตัวนี้มันสามารถว่ายเคลื่อนที่ตามปกติชิวๆใต้ผืนน้ำแข็งที่มีความหนาระดับหนึ่งหนาถึงขั้นคนขึ้นไปยืนได้อะแสดงว่าใต้นี้ลงไปก็หนาวมากเช่นเดียวกันนี่ถือเป็นความสามารถยอดเยี่ยมของเต่าไอเด้อมีการชะลอการเผาผลาญของร่างกายยิ่งข้างนอกหนาวเหน็บเท่าไหร่การเผาผลาญก็ยิ่งต่ำลงเท่านั้น เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนานทีปีหนที่มีปลานับแสนนับล้านตัวขึ้นมาโชว์ตัวบนท้องถนนให้จับแบบนี้ชาวบ้านต่างก็ดีใจอะตีมีปลากินฟรีอิ่มเปรมปีดีจริงๆโดยชาวบ้านที่ฮอนดูรัสก็ต่างพากันจอดรถมาจับปลาไอ้ยาเยอะขนาดนี้จับไม่หวาดไม่ไหวโดยนักวิทยาศาสตร์ให้เหตุผลว่าปลาที่ขึ้นมาเกิดจากพายุลมแรงคล้ายๆพายุงวงช้างบ้านเราอ่ะมันโฉบผ่านทะเลดึงตัวปลาขึ้นก่อนจะสงบลงปลาก็ตกลงสู่พื้น คลิปนี้ถูกเผยแพร่เมื่อหกปีก่อนเมื่อชายคนหนึ่งถ่ายเซลฟี่ตัวเองกับสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่อ้างว่าเป็นอนาคอนดาเขามือข้างหนึ่งสัมผัสลูบไปที่ตัวหน้าตาไม่มีเกรงกลัวอะไรเลยอะสัตว์ประหลาดที่อ้างว่าเป็นงูมันก็ดูเลื้อยไปอย่างชิวๆชายคนนี้บอกว่าตัวมันยาวกว่ายี่สิบเมตรขนาดนี้ถือว่าใหญ่มากมองไกลออกไปเวลามันว่ายนะครับคลื่นน้ำพรึบๆอุ้ยถ้าหากเป็นงูจริงนะครับน่ากลัวเหลือเกินกล้าเดินลงไปอีกเนาะนับถือจิตใจ
Ô, moleque. Vai embora. Ó. Vai embora, bichinho. Olha a altura da bicha.
มองไกลๆนึกว่ามอสที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติแต่พอหาไม้ไปฟาดเขี่ยๆมันก็แตกกระจายพรึบอย่างกับผึ้งแตกรังเนื่องจากว่าไม่ใช่มอสเดอร์แต่เป็นแมงมุมที่พากันขยุ่มรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนโดยเจ้าแมงมุมสายพันธุ์นี้นะครับมันมีขาที่ยาวมากๆเมื่อเทียบกับขนาดร่างกายของมันแล้วว่ามันไม่มีพิษเดอร์สายพันธุ์นี้จึงไม่จำเป็นที่ต้องทอดใยเพื่อจับเหยื่อแต่ว่าจะอยู่รวมกันเพื่อป้องกันตัวเอง เจ้าของบ้านทนรำคาญหูมานานแล้วไม่ได้หลับไม่นอนบางคืนกรอกแกรกกรอกแกรกสงสัยว่าเอ๊ะเสียงตัวอะไรอยู่บนหลังคาพอจ้างช่างให้มาลื้อไอ้หยาค้างคาวมันอยู่กันเป็นอาณานิคมเลยอะเรียกได้ว่าหลายสิบตัวหลายครอบครัวเหลือเกินพากันแอบซ่อนตัวอยู่ใต้กระเบื้องพอลื้อออกมารู้เรื่องเลยทีนี้เจ้าของบ้านนอนหลับสบายหูแน่นอน นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยท้องฟ้าเป็นสีเขียวอย่างกับใบชาบางทีก็ดูสวยงามประการตาแต่ไอ้ยาบางทีก็ดูน่ากลัวเป็นช่วงเวลาเหมือนจะมีฟ้าฝนตกพระอาทิตย์ที่แทบมองไม่เห็นเลยมีฟ้าแลบแป๊บๆออกมาเป็นจังหวะน่าจะเกิดจากการหักเหของแสงด้วยจึงช่วยส่งให้สีเขียวเนี่ยมีความเข้มมากยิ่งขึ้นและแน่นอนนะครับไม่นานฝนก็ตก นี่ถือเป็นฝันร้ายของฟาร์มในต่างประเทศเมื่อมีแมงมุมบุกมาทำรังทั่วบริเวณคือแบบมองไปทางไหนก็มีแต่หยักใยอ่ะเยอะแยะยัวเยี้ยเป็นแสนตัวสาเหตุที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากระดับน้ำในเขื่อนมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเหล่าแมงมุมจึงพากันอพยพแล้วก็บุกเข้ามาในสวนชาวบ้านแบบนี้เลยโดยเกิดขึ้นในรัฐนิวเวลใต้ออสเตรเลียและเกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นพากันบุกมาขนาดนี้ชาวสวนตื่นขึ้นมาตกใจ จรวดทางเรียบที่เราเห็นอยู่บนถนนแน่นอนนะครับว่ามันคือปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นมาเพื่อจะอพยพไปยังพื้นที่ใหม่ปลาที่เราเห็นนะครับคือปลาแซลมอนเป็นประจำทุกปีที่ถนนเส้นนี้ถูกน้ำพัดผ่านก็จะมีกระแสปลาว่ายทวนน้ำมาหลายคนพอขับผ่านไปมาก็อยากจับปลาไปกินแต่แน่นอนปลามันก็ชินนะเนาะรู้ว่าใครมาร้ายมาดีจะจับหรือนี่แหน่ก็ว่ายหนีไปสิถือว่าปลาสายพันธุ์นี้มีความฉลาดเอาเรื่อง ที่เมืองนอกเขาเรียกว่าการเต้นรำสัตว์หรือว่าพายุกวางเรนเดียร์เนื่องจากว่ามองไกลๆคล้ายกับพายุจริงๆพวกมันเคลื่อนไหวไปด้วยกันเป็นวงกลมช่างเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์เอามากๆซึ่งแน่นอนเกิดขึ้นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่และถือเป็นหนึ่งวิธีในการเอาตัวรอดจากสัตว์ร้ายที่ต้องจะเข้ามาทำร้ายฝูงส่วนใหญ่ตัวเมียหรือว่าตัวเด็กจะไปกระจุกรวมกันอยู่ตรงกลางจะให้ตัวผู้ที่แข็งแกร่งอ่ะมาวิ่งอยู่รอบนอกถือเป็นพฤติกรรมอันชาญฉลาดของกวางเลยอะเนี่ย ในช่วงฤดูใบไม้ผลิของปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาได้เกิดขึ้นที่มาดากัสการ์เมื่อชาวบ้านต้องทนกับฝันร้ายบนน่านฟ้าไอ้ยานั่นก็คือฝูงแมลงที่มีจำนวนนับไม่ถ้วนเป็นตั๊กแตนตัวอ่อนมากมายที่บินผ่านหน้าเราไปฟ้าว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 ชนหูชนตาเจ็บไปหมดอ่ะเคยมีการจะเอาจริงครั้งใหญ่นะครับแต่ก็ไม่สำเร็จจัดการกับตั๊กแตนยากมากๆ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมาชาวโอเรกอนจำนวนมากนะครับได้เห็นดวงดาวตกที่พุ่งทะยานบนท้องฟ้าอย่างสวยงามผู้ปกครองหลายคนก็หลอกเด็กกันเนาะว่าเป็นแสงจากซันตาคลอสแน่นอนมีเด็กหลายคนได้เชื่อแต่ในความเป็นจริงเจ้าแสงที่พุ่งทะยานบนท้องฟ้าดังกล่าวเป็นจรวดฟอลคอนเก้าที่สามารถหลุดออกมาจากวงโคจรได้สำเร็จกำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกไฟมันก็จะพรึบพรับประมาณนี้แหละที่ต่างประเทศนะครับเกิดขึ้นได้บ่อยเฉลี่ยปีละหนนู่นน่ะเนื่องจากว่ามีการส่งยานไปกลับทีๆ นี่คือชายหาดบนเกาะเมนอร์กาที่เราเห็นสีฟ้าอยู่นะครับมันไม่ใช่น้ำทะเลสะท้อนเมฆเด้อแต่ว่าเป็นแมงกะพรุนนับแสนนับล้านตัวที่มากองรวมกันเป็นกระจุกสภาพนี้ถึงแม้สีจะดูฉูดฉาดแต่มันก็ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์แต่ว่าแน่นอนคนส่วนใหญ่เห็นแบบนี้ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ คนถ่ายนั่งอยู่ในรถบังเอิญเจอแสงประหลาดดูเหมือนยานอวกาศที่สามารถเคลื่อนไหวได้ลอยอยู่บนท้องฟ้าลำบักใหญ่อ่ะสุดท้ายคนถ่ายทนไม่ไหวเพราะว่าตกใจกลัวไม่ทนอยู่แล้วปิดโทรศัพท์สับเกียร์ขับหนีไปเลย
That's some scary here.
กลุ่มก้อนควันขนาดใหญ่ที่ตามหลังเครื่องบินใครเห็นก็อยากจะทิ้งตัวลงนอนแม่บังออนนึกว่าเครื่องบินจะระเบิดที่เราเห็นอยู่เป็นเครื่องบินโบอิงที่มีความสามารถตัดผ่านมวลอากาศได้ด้วยเครื่องยนต์ที่มีความสามารถพิเศษในการสร้างความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและก็ความดันอากาศภาพที่ออกมาจึงประหลาดเช่นนี้เลยควันใหญ่เกินใครไม่รู้ก็ตกใจอะตี สัตว์หน้าตาประหลาดนี้เป็นสัตว์จำพวกกุ้งเด้อ มันมักอาศัยพื้นที่ชายฝั่งทั่วโลก ในเมื่อธรรมชาติโหดร้ายขึ้น มันก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ชีวิตส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไรหรอก เกาะอยู่สภาพเนี้ยนิ่งๆ ให้ใช้พลังงานน้อยที่สุด เอาความจริงถ้าผมไม่เห็นจังหวะแรกอ่ะ คงนึกว่าท่อนไม้หรือว่ากิ่งไม้อะไร ที่ไหนได้เป็นสิ่งมีชีวิตเว้ยเฮ้ย ดูหลอนๆนะบางทีก็อย่างกับเอเลี่ยน นี่ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีวาฬเพชฌฆาตเกยตื้นขึ้นมาจำนวนหลายตัวขนาดนี้ได้เกิดขึ้นที่ชายหาดแห่งหนึ่งในออสเตรเลียทอดสายตายาวไปนอนตายกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวระยะเวลาเกิดขึ้นเพียงวันเดียวตายได้ขนาดนี้โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเศร้าปฏิบัติการกู้ภัยถือว่าช้ามากๆเนื่องจากว่าพื้นที่นี้เข้าถึงยากสุดๆ มองไปก็สงสัยนะครับทำไมเรือมันลอยได้เชื่อไหมครับในหลายศตวรรษที่ผ่านมาผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าสิ่งนี้มันคือผีสิงเรือต้องอยู่บนผิวน้ำดิไปลอยได้ไงสมัยก่อนข้อมูลยังไม่เข้าถึงเหมือนสมัยนี้อ่ะผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเกิดจากปรากฏการณ์มิราจหรือภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากความแตกต่างของอุณหภูมิทำให้เกิดการหักเหของทิศทางเราจึงเห็นเรือที่อยู่ไกลลอยได้นั่นเอง ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าบนโลกเราจะมีปรากฏการณ์ที่สวยงามขนาดนี้โดยคลิปนี้ถูกถ่ายได้ที่ประเทศจีนเป็นคล้ายกับเมฆที่มีรูปทรงและสีสวยงามเหลือเกินเป็นแสงสีรุ้งที่สะท้อนกับดวงอาทิตย์ตกทำมุมกันพอดิบพอดีจึงกลายเป็นภาพที่สวยงามเช่นนี้ไปเลยแน่นอนมันจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับทุกคนมันต้องมีเงื่อนไขหลายอย่างคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถือเป็นคนที่โชคดีจริงๆ ปลาจำนวนมากพากันกระโดดออกมาจากน้ำหลายคนไม่รู้ก็พากันดีใจเนาะไม่เคยเห็นซึ่งแน่นอนนี่ถือไม่ใช่สัญญาณที่ดีคาดว่าเป็นสัญญาณของแผ่นดินไหวที่ปลาส่วนใหญ่สัมผัสได้และโต้ตอบกลับมาโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นที่จีนอีกหนึ่งสาเหตุที่คาดการณ์นั่นคือขยะหรือว่าสารเคมีที่ปนเปื้อนกับน้ำจนปลาหายใจไม่ได้จึงต้องกระโดดมารับออกซิเจนแบบนี้ ถือเป็นคลิปที่ดูแปลกตาซะเหลือเกินเป็นคนที่เดินอยู่บนยอดเขามี background เป็นดวงจันทร์ที่กำลังขึ้นไอ้หยาน่าสะพรึงซะเหลือเกินน่ะดูแปลกแหวกแนวโคตรเท่นี่เป็นการบิดเบือนของแสงที่เกิดขึ้นนะครับภาพลวงตาเมื่อดวงจันทร์อยู่ต่ำเหนือเส้นขอบฟ้าแล้วก็ไอ้หยาต้องถ่ายด้วยเลนส์ซูมด้วยเด้อใช้กล้องธรรมดาถ่ายไม่ได้หรอกไม่รู้ว่าต้องใช้เลนส์ซูมระยะเท่าไหร่แต่ดูแล้วก็น่าจะเยอะเติบแหละ แน่นอนใครเหลือบตาไปเห็นสิ่งนี้บนท้องฟ้าก็ไอ้ยาสัมผัสได้ถึงความกลัวเหมือนกับมีพายุลูกใหญ่โผล่มาแบบในหนังเลยอะซึ่งความเป็นจริงมันก็ใช่เนื่องจากเมฆก้อนใหญ่ที่เราเห็นอยู่มันเป็นสัญญาณเตือนแจ้งพายุกำลังเข้ามา เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อินเดียยิ่งขับรถมาเพียๆอยู่ดูด้านหน้าสิครับเป็นพายุลมแรงเจ้าของกล้องไม่กล้าขับแซงอ่ะไม่แน่ใจว่าแซงไปจะรอดหรือเปล่าตอนนี้นะครับโชคดีมีภูเขาบังให้อยู่จึงทำให้ไม่ได้รับกระแสลมอะไรมากแต่ถ้าผ่านภูเขาไปนะผมว่ารถปลิว
अरे नहीं, वो आगे मत जाना।
ก้อนเมฆช่างดูอิ่มเอิบอุดมสมบูรณ์อย่างกับขนมเปียกปูนน่ากินชะมัดยากเป็นก้อนๆปูดๆหายากเหลือเกินเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละนานทีปีหนที่เมฆจะปรากฏเป็นสภาพนี้แถมมีจังหวะเครื่องบินบินผ่านนี่โอ้โหหนึ่งในล้านเลยก็ว่าได้ ภาพถ่าย timelapse แสดงให้เห็นถึงพายุมรสุมฤดูร้อนที่มีฝนตกกระหน่ำถาโถมลงมาแต่ไอ้หยาฝนตกไม่ทั่วฟ้าตีตกแค่ช่วงกลุ่มก้อนนั้นน่ะที่เหลือก็ไม่รับผลกระทบอะไร ในเขตชานเมืองที่มีทางน้ำเปิดไหลผ่านทยานมีสัตว์คล้ายกับปลายักษ์ว่ายมารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนสร้างความประหลาดใจกับประชาชนพากันออกมายืนมุงดูกันเต็มขนาดเห็นผ่านคลิปยังขนลุกกันเยอะเกิน ในส่วนใครที่ยังไม่ชมคลิปเก่านะครับสามารถกดตรงนี้ได้เลยจิ้ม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 